มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เราจะมาศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทสุดท้ายกับบทที่ ยี่สิบสอง หัวเรื่องหลักคือแม่น้ำแห่งชีวิตต้นไม้แห่งชีวิตพระสัญญาการเสด็จกลับมาของพระคริสต์การเชื้อเชิญครั้งสุดท้าย บทนี้มาถึงฉากสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ นำเรามาถึงสิ้นสุด พระคัมภีร์ด้วยนะครับพระเจ้าให้ ถ้อยคำสุดท้ายในบทนี้ และเป็นถ้อยคำสุดท้ายจึงมีความสำคัญนะครับ เราก็ศึกษามาจนถึงสิ้นสุดการเดินทางของมนุษยชาติ หนทางลำบาก คำถามหลายข้อยังไม่มีคำตอบปัญหาหลายอย่างยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่มาถึงตอนนี้กับมนุษย์ก็เข้าสู่นิรันดร์โดยมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอีก และที่นี่จะมีคำตอบทุกอย่าง คุณผู้ฟังครับพระคัมภีร์นี้เริ่มต้นนะครับ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินเริ่มต้นอย่างนี้ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง และจบลงด้วย พระองค์ควบคุมสิ่งที่เป็นของพระองค์ พระองค์ทนทุกข์พระองค์ชำระราคาและก็สิ้นพระชนม์ และได้รับชัยชนะพระสิริเป็นของพระองค์ และพระองค์พอพระทัยนะครับพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสิบเอ็ดบอกอย่างนี้ครับท่านจะเห็นผลแห่งความทุกข์ลำบากแห่งวิญญาณจิตของท่านและพอใจโดยความรู้ของท่านผู้ชอบธรรมคือ ผู้รับใช้ของเราจะกระทำให้คนเป็นอันมากนับได้ว่าเป็นคนชอบธรรมและท่านจะแบกบรรดาความบาปผิดของเขาทั้งหลาย แม่น้ำแห่งชีวิตและต้นไม้แห่งชีวิตบทนี้เริ่มต้นด้วยคำบรรยายที่งดงามถึงกรุงเยรูซาเล็มใหม่ข้อหนึ่งข้อสองบอกว่า ท่านได้ชี้ให้ข้าพเจ้าดูแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตใสเหมือนแก้วไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้าและพระที่นั่งของพระเมสสโปดกไหลไปตามกลางถนนในนครนั้นและริมแม่น้ำทั้งสองฟากมีต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งออกผลสิบสองชนิดออกผลทุกๆเดือนและใบของต้นไม้นั้นก็ และใบของต้นไม้นั้นสำหรับรักษาบรรดาประชาชาติให้หาย มาตอนนี้ครับกรุงเยรูซาเล็มใหม่ดูเหมือนมีแต่แร่ธาตุและไม่มีพืช มันระยิบระยับเราสงสัยว่ามีหญ้านุ่มๆให้นั่งต้นไม้และน้ำอาหารหรือไม่นะครับแต่ที่นี่ครับบอกว่า ถึงบอกถึงส่วนที่ ผมพูดไปมีนุ่มนะครับในเมืองนี้มีงดงามมีอะไรที่งดงามมีแม่น้ำในเอเดนแห่งแรกที่แยกออกมาเป็นแม่น้ำสี่สาย แม้ว่ามีน้ำมาก มันก็ไม่ได้ถูกเรียกว่าแม่น้ำแห่งชีวิตนะครับ ในสวนเอเดนเนี่ยเป็นสวนต้นไม้ที่มีต้นไม้แห่งชีวิต ดูในปฐมกาลบทที่สามข้อยี่สิบสี่แต่ว่ากรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยครับมีแม่น้ำแห่งชีวิต และพระที่นั่งของพระเจ้าที่เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำและมีต้นไม้แห่งชีวิตเป็นต้นไม้ผลเกิดผลสองชนิดในแต่ละเดือนมีผลเกิดอย่างมาก กับคนจะกินและดื่มนั่นคือความ โล่งอกอย่างมากที่หลายคน รู้สึกนะครับพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดเราให้พืชที่มีมีเมล็ดทั้งหมดซึ่งมี อยู่ทั่วพื้นพิภพและต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้า มีแนวโน้มที่จะถือว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ในวิวรณ์หมายถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ว่าการตีความหมายแบบตรงตามตัวอักษรก็มีความเป็นไปได้มากกว่าในตอนนี้นะครับ แม้แต่ใบของต้นไม้นี้ก็เป็นประโยชน์นะเป็นยา น่าแปลกใจที่ในจักรวาลที่ดีสมบูรณ์แบบจะต้องมียา อาจจะเพื่อป้องกัน ป้องกันโรคนะครับ และนี่เชื่อเป็นส่วนตัวว่าร่างกายของผู้ที่อยู่ในสภาพนิรันดร์เนี่ยจะแตกต่างจากร่างกายของผู้เชื่อในคริสตจักรซึ่งเป็นเหมือนของพระองค์ นั่นคือร่างกายของพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนของพระองค์ ร่างกายของผู้ที่อยู่ในโลกจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นครั้งคราว นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พวกเขามาที่กรุงเยรูซาเล็มใหม่มาจากโลกเข้ามาที่กรุงเยรูซาเล็มใหม่ ไม่ใช่มาเพื่อนมัสการเท่านั้นนะครับแต่มาเพื่อปรับแล้วก็ฟื้นฟูร่างกาย และจิตวิญญาณด้วยอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันนะครับ ข้อสามถึงข้อห้าบอกว่าจะไม่มีสิ่งใดถูกสาปแช่งอีกต่อไปพระที่นั่งของพระเจ้าและของพระเมสสโปดกจะตั้งอยู่ที่นั่นและบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะนมัสการพระองค์เขาเหล่านั้นจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์และพระนามของพระองค์จะประทับอยู่ที่หน้าผาเขา กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไปเขาไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเป็นแสงสว่างของเขาและเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ การทรงสร้างครั้งแรกเนี่ยถูกทำลายด้วยคำสาปของความบาป โลกเก่าซึ่งเราอยู่นี่นะครับมีรอยแผลของคำสาปแช่งและความบาปการสร้างใหม่นะจะไม่มีร่องรอยของความบาปความบาป หรือความชั่วร้ายจะไม่ได้ รับอนุญาตให้มีแม้แต่โอกาสที่จะเข้าไปได้ ในสวนเอเดนนะครับมีศักยภาพของต้นไม้แห่ง ความรู้ดีรู้ชั่ว การสถิตอยู่ของพระเจ้าและพระเมสสโปดก ครับ จะเพียงพอที่จะป้องกัน ผู้ทดลองได้เข้ามาหา มนุษย์คนแรกของโลกนะครับ คืออาดัมตอนนั้นพลาดไป อนาคตจะไม่ พระที่นั่งของพระเจ้าและพระเมสสโปดกอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เปรียบให้เห็นเห็นภาพก็เป็น ศูนย์กลางหรือว่าสำนักงานใหญ่ของพระเจ้า และพระบุตรนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้องการคำอธิบายนะครับ ในการสร้างครั้งแรกนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเพื่อกำจัดและก็ฟื้นฟูโลกที่ได้ถูกทำลาย พระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้นดูในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสอง พระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เป็นเครื่องมือในตอนนี้เพื่อการสร้างหัวใจและชีวิตของคนบาปขึ้นใหม่ และไม่มีความจำเป็นสำหรับงานของพระองค์ในการสร้างใหม่นี้ดังนั้นการไม่บอกก็ถูกนะครับ บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะนมัสการพระองค์ วลีท้ายของข้อสามอันนี้บอก ให้รู้ว่าสวรรค์ไม่ใช่เป็นที่อยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำ แต่เป็นสถานีที่มีกิจกรรมไม่หยุดหย่อน และก็ไม่จำเป็นต้องพักเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวด้วยครับ คุณผู้ฟังครับคำว่านมัสการที่นี่หมายถึงการรับใช้ หลายคนก็อาจจะติดภาพตอนนี้นมัสการก็คือ กราบไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความหมายเนี่ยคือการรับใช้ ดร.วินเซนต์บอกว่าคนยิวได้ใช้คำนี้ในความหมายที่พิเศษมาก เพื่อแสดงถึงการรับใช้ที่ถวายแก่พระเยโฮวาห์โดยคนอิสราเอลในฐานะชนชาติพิเศษ เราอ่านเรื่องนี้ในจดหมายฝากเฮบรูว่าแม้พันธสัญญาเดิมนั้นก็มีกฎในการนมัสการและมีโลกิยศักดิ์สิทธิสถานเพื่อจัดตั้งสิ่งเหล่านี้ไว้อย่างนั้นแล้ว พวกปุโรหิตก็เข้าไปในเต็นท์ห้องชั้นนอกทุกครั้งที่ปฏิบัติกิจวัตรพระธรรมเฮบรู บทที่เก้าข้อหนึ่ง และข้อหก จะเป็นการรับใช้พระเจ้าที่พิเศษ ที่จะทำในเมืองเยรูซาเล็มใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีหน้าที่อะไรบ้างแต่มีอะไรให้เราให้ทำ และก็ทำอย่าง ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าไม่มีกลางคืนไม่มีกลางคืนก็ไม่ต้องพักร่างกายจะมีสภาพใหม่ ครับ ในที่สุด มนุษย์จะเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าและนี่เป็นความต้องการสูงสุดที่บอก โดยท่านโมเสสในพันธสัญญาเดิม ใน พระธรรม พันธสัญญาใหม่ครับก็บอกโดยฟิลิป นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำรงชีวิตและเป็นความพอใจ พระนามของพระองค์จะประทับอยู่ที่หน้าผากเขาแต่ละคนจะมีพระนามของพระเมสสิยาหรือพระคริสต์ แต่ละคนจะเป็นเหมือนพระองค์โดยที่ไม่รบกวนเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาเองเรียกว่ายังมี ความเป็นตัวตัวเองนะครับแต่ก็เป็นเหมือนของพระองค์เป็นของพระองค์ ถ้าพระองค์พอพระทัยนะครับ เราก็อยากจะให้พระเจ้าสอนนะ หลายสิ่งหลายอย่างและเราก็อาจจะมีบทบาทตามที่เราถนัดเป็นเอกลักษณ์ของเรา ท่านที่ถนัดนะมีจุดเด่นเรื่องดนตรีก็ดนตรีหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็อยู่ที่น้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ถ้าเป็นนักเรียนแล้วก็มีคนสอนนี่ก็อยากจะเจออาจารย์เปาโลมาฟังท่านสอนเป็นยังไงบ้างนะครับ นั่นคือความคิดของผมนะของท่านก็คงจะมีครับความสนใจในตอนนี้อยู่ที่แสงโดยตรงของการสร้างใหม่ จะไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงสว่างที่สะท้อนแสง อย่างเช่นดวงจันทร์นะครับ พระเจ้าให้ความสว่างแก่จักรวาลโดยการสถิตอยู่ของพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นองค์แห่งความสว่าง ในอนาคตนิรันดรนั้นนะครับคริสตจักรนี้เปรียบ เหมือนเจ้าสาวนะครับ ผู้เชื่อที่รวมกลุ่มกันก็ เรียกว่าคริสตจักร ก็จะปกครองร่วมกับพระเมสสิยาหรือพระคริสต์พระองค์จะ ให้โลกดวงหนึ่งหรือระบบสุริยะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้แต่ละคนรับผิดชอบ อย่าลืมนะครับอาดัมเนี่ยได้ปกครองเหนือการทรงสร้าง เก่าบนโลกนี้นะครับ คือพระเจ้าสร้างอาดัมก็ให้ปกครองให้ดูแลสวน สวนเอเดน พระสัญญาถึงการเสด็จกลับมาของพระคริสต์ข้อหกข้อเจ็ดบอกว่าและทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำสัตย์ซื่อและสัตย์จริงและองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งจิตวิญญาณของผู้เผยชนะได้ทรงใช้ให้ทูตสวรรค์ของพระองค์สำแดงแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อให้รู้เหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งซึ่งจะอุบัติขึ้นในไม่ช้า และดูเถิดจะเราจะมาในเร็วๆนี้ผู้ใดที่ถือรักษาคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ก็เป็นสุขเรื่องนี้สำคัญนะครับ เมื่อพระคริสต์ตรัสว่าและดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้อันนี้บอกซ้ำอีกในข้อสิบสองและข้อยี่สิบบอกซ้ำสามครั้งในบทที่ยี่สิบสองหรือบทสุดท้ายนี้ครับแสดงว่าสำคัญ และดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้ไม่ใช่มาในไม่ช้าหรือมาในทันที เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่บทที่สี่นะครับ เป็นช่วงการทนทุกข์ใหญ่บทที่สี่นะครับในช่วงเจ็ดปี และส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วง สามปีครึ่งหลัง เรื่องที่หนุนใจคือว่าพระคริสต์ตรัสว่ามันจะไม่นานแต่นั่นหมายความว่าเมื่อเรามาถึงเวลานั้นเราไม่รู้ว่า เวลาไหนครับไม่รู้เวลาเจาะจง องค์พระคริสต์ประทับตราของพระองค์ที่หนังสือเล่มนี้ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำสัตย์ซื่อและสัตย์จริงหมายความว่าไม่มีมนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือลดมันเป็นอย่างอื่นได้ ในตอนเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ครับมีพระพรสำหรับผู้ที่อ่านและฟัง และทำตามข้อความเหล่านี้ในตอนจบองค์พระคริสต์ย้ำพระพรสำหรับคนที่รักษาถ้อยคำเหล่านี้ ครับนี่เป็นหนังสือที่ไม่ใช่เพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นของคนทั่วไปแต่ว่าเพื่อการดำเนินชีวิตและประพฤติตามนะครับ ข้อแปดถึงข้อสิบเอ็ดข้าพเจ้าคือยอห์นเป็นผู้ได้ยินและได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้และ ครั้นข้าพเจ้าได้ยินและได้เห็นแล้วข้าพเจ้าก็ทรุดตัวลงจะนมัสการแทบเท้าทูตสวรรค์ที่ได้สำแดงเหตุการณ์เหล่านี้แก่ข้าพเจ้า แต่ท่านห้ามข้าพเจ้าว่าอย่าเลยข้าพเจ้าเป็นเพื่อนผู้รับใช้เช่นเดียวกับท่านและพวกพี่น้องของท่านซึ่งเป็นพวกผู้เผยพระวจนะและพวกที่ถือรักษาถ้อยคำในหนังสือนี้ท่านจงนมัสการพระเจ้าเถิดและท่านบอกข้าพเจ้าว่าอย่าประทับตราไว้ปิดคำพยากรณ์ในหนังสือนี้เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานั้นแล้ว ผู้ที่เป็นคนอธรรมก็ให้เขาประพฤติอธรรมต่อไปผู้ที่เป็นคนลามกก็ให้เขาลามกต่อไปผู้ที่เป็นคนชอบธรรมก็ให้เขากระทำการชอบธรรมต่อไป และผู้ที่เป็นคนบริสุทธิ์ก็ให้เขาเป็นคนบริสุทธิ์ต่อไป คุณผู้ฟังครับสังเกตข้อความสุดท้ายและย้ำเสมอนะ โดยท่านยอห์นว่าท่านเป็นทั้งผู้ฟังและผู้ชมเหตุการณ์ในหนังสือเล่มนี้ อันนี้เป็นวิธีการซึ่งบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นของหนังสือ ท่านยอห์นประทับใจมากครับจนตอบสนองไปตามธรรมชาติโดยอัตโนมัติเลยคือกราบลงและจัดนมัสการทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์นั้นก็ห้ามนะครับ แล้วก็มีวลีหนึ่ง ที่น่าสนใจครับ อย่าประทับตราไว้ปิดคำพยากรณ์ในหนังสือนี้ ผู้พยากรณ์ดาเนียลได้รับคำสั่งให้ประทับตราถ้อยคำของ ผู้เผยพระวจนะ หรือคำเผยพระวจนะของท่านซึ่งได้รับพระเจ้านะครับ เพราะว่าอีกนานกว่าจะเกิดขึ้น ในดาเนียลบทที่สิบสองข้อสี่ อันที่จริงนะครับ เราอยู่ใน ศตวรรษที่ ยี่สิบสองนะครับ ปีสองพันก็ ยี่สิบเอ็ดนะ เรายังไม่ได้เข้ามาในสัปดาห์ที่เจ็ดสิบของดาเนียล ตรงกันข้ามนะครับคำพยากรณ์ที่ให้กับท่านยอห์นในกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนั้น สองพัน ปีมาแล้วนะครับคริสตจักรได้ผ่านช่วงเวลาของคริสตจักรทั้งเจ็ดที่บอกไว้ในบทที่สองและสาม ผู้ที่เป็นคนอธรรมผู้ที่เป็นคนลามก ก็คงจะเป็นสภาพที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่พินาศ และยิ่งน่ากลัวเมื่อการพิพากษาที่พระที่นั่งสีขาว ในบทที่ยี่สิบเกิดขึ้นนะ ภาพที่เต็มไปด้วยความบาปของคนที่พินาศคือสิ่งที่ถาวรและนิรันดร์แม้ว่าไม่คงที่คนอธรรมก็จะอธรรมยิ่งขึ้น ผู้ที่เป็นคนลามกก็ให้เขาลามกต่อไปครับสภาพของคนที่พินาศย่ำแย่ จนคนเรานี่กลายเป็นสัตว์ร้ายนะครับ นี่เป็นเรื่องน่ากลัวอีกด้านหนึ่งสภาพของคนที่มั่นคงคนที่มีธรรมะหรือคนที่ มีพระเจ้านะครับก็เติบโตไปพัฒนาไป ชอบธรรมก็ชอบธรรมยิ่งขึ้นบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ สิบสองถึงสิบหก บอกว่า ดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำของทุกคนเราคืออัลฟาและโอเมกาเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายเป็นปฐมและเป็นอวสาน คนทั้งหลายที่ชำระเสื้อผ้าของตนก็เป็นสุขเพื่อว่าเขาจะได้มีสิทธิ์ในต้นไม้แห่งชีวิตและเพื่อเขาจะได้เข้าไปในในนครนั้นโดยทางประตู ภายนอกนั้นมีสุนัขคนใช้เวทมนต์คนล่วงประเวณีคนฆ่ามนุษย์คนไหว้รูปเคารพทุกคนที่รักการมุสาและประพฤติตาม เราคือเยซูผู้ใช้ให้ทูตสวรรค์ของเราไปเป็นพยานสำแดงเหตุการณ์เหล่านี้แก่ท่านเพื่อคริสตจักรทั้งหลาย เราเป็นเชื้อสายของดาวิดและเป็นดาวประจำรุ่งอันสดใสคริสตจักรควรจะรู้แผนการนี้ของพระเจ้าทูตสวรรค์บอกถ้อยคำที่เป็นส่วนตัวมากจากพระคริสต์นะ หรือว่าพระองค์ตรัสเองเป็นส่วนตัวพระองค์สัญญานะว่าจะเสด็จมาอีกนั่นคือประกาศส่วนตัวของพระองค์ ไม่มีผู้เชื่อที่สามารถสงสัยหรือปฏิเสธพระสัญญาที่สำคัญยิ่งและเป็นส่วนตัวนี้ขององค์พระคริสต์ได้นะครับ และพระองค์ก็จะให้บำเหน็จ เป็นส่วนตัวแก่ผู้เชื่อแต่ละคนคือแก่คนเหล่านั้นในคริสตจักรที่ถูกรับไปจากโลกนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมอาจารย์เปาโลจึงเขียนไว้นะครับเขียนว่าข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์และได้รับประสบการณ์ในฤทธิเดชเนื่องในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนม์นั้นและร่วมทุกข์กับพระองค์คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์ ถ้าเป็นไปได้ข้าพเจ้าก็จะได้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยมิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบถึงสิบสี่ครับ อีกครั้งพระองค์ยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระองค์ เราคืออัลฟาและโอเมกาเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเป็นปฐมและอวสาน พระองค์ตรัสนะครับเริ่มต้นในวิวรณ์และก็สรุปด้วยสิ่งนี้นะครับ มีคำหนึ่งสุนัขสุนัขเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากนะในพระคัมภีร์นะครับ คงไม่ได้หมายความว่าในสวรรค์จะไม่มีสุนัขแต่เพราะว่าสุนัขกินของเน่าในสมัยโบราณนะก็ถือว่าเป็นสัตว์ไม่สะอาดสุนัขยังหมายถึงคนที่ไม่ใช่ยิวด้วยนะครับ อาจารย์เปาโลเรียกคนที่เคร่งบัญญัติก็เรียกด้วยเหมือนกัน องค์พระคริสต์ตรัสว่านะเชื้อสายของดาวิดอันนี้เชื่อมกับพันธสัญญาเดิมนะครับ ดาวประจำรุ่งอันสดใส สังเกตดาวประจำรุ่งอันสดใสเนี่ยมักจะปรากฏในเวลาที่มืดที่สุดในเวลากลางคืน นะครับ ดูในมาระคีบทที่สี่ข้อสองครับ คำเชื้อเชิญและคำเตือนสุดท้ายข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบเก้านะคริสตจักรคือเจ้าสาวได้รับคำเชื้อเชิญ และข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สองข้อสุดท้ายคือพระสัญญาและคำอธิษฐานสุดท้ายนะครับ ข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบอกว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ตรัสว่าเราจะมาในเร็วๆนี้แน่นอนอาเมน เอองค์พระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิดขอให้พระคุณแห่งพระเยซูเจ้าจงดำรงอยู่กับธรรมิกชนทั้งหลายเถิด เราจะมาในเร็วๆนี้แน่นอน พร้อมแล้วนะครับพระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิดคือเสียงร้องจากหัวใจของผู้เชื่อทุกคน ขอให้พระคุณแห่งพระเยซูเจ้าดำรงอยู่กับธรรมิกชนทั้งหลายเถิดอาเมน พันธสัญญาเดิมจบลงด้วยคำแช่งสาปพันธสัญญาใหม่จบลงด้วยคำอวยพรแห่งพระคุณเหนือผู้เชื่อนะครับ พระคุณนี้ให้กับทุกคน จบพระธรรมวิวรณ์นะครับ คุณผู้ฟังครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศจะเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐครับ สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.
Filled with wonder, awestruck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Yeah, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. I will adore you. Filled with wonder, awestruck wonder at the mention of your name. Jesus, your name is power, breath and living water, such a marvelous mystery. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Yeah, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you.